สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เรามาอยู่ใน Minecraft กันอีกแล้ว แต่ว่า มีแขกรับเชิญนะผม
มีแกะ
หมู่บ้านด้วย
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาพบกับ บิ๊กเบลนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่น เกม Minecraft กันอีกเช่นเดิมค่ะ วันนี้เราก็มีเพื่อนเล่นกันอีกแล้วก็คือมี แบ็ค ช่องแบ็คลินจาเหรอ
ชื่อเจ้าผมชื่อแบงค์นินจาดาร์กเน็ตฮะ
อ๋อ แบ็คลินจาดาร์กเนตแล้วก็เยลโลสโตนนะคะวันนี้ก็จะมาอยู่แค่นี้
นะสวัสดีครับ
แต่เขาน่าจะใกล้เปลี่ยนชื่อเป็น Yellowstone XZ แล้วมั้ง
ของเรานะ
ฮะ
เฮ้อ
ตอนนี้ผมอยู่ในหมู่บ้านนะผมไม่ได้อัดคลิปเลย
ทำไมไม่อัดคลิปล่ะคะคุณเยลโลสโตน
ไม่เป็นไรฮะ
ผมได้เตียงแล้วผมขโมยเตียงจากชาวบ้าน
ใกล้ๆกันใกล้ๆกันใกล้ๆกันอุ๊ย ไอไก่ตันเนี่ยมันซื้อไก่ตันมาก็ต้องเจออย่างเงี้ย
นี่คือหมู่บ้านค่ะตกใจหมดเลยค่ะ
มันทำไมมัน อยากจะมาเล่นโทรศัพท์เนี่ย เงียบเงียบ
ยากกว่า iPad เหรอคะ
ใช่ฮะไอแพดผมพังไปแล้ว
นี่ฉันเจอหมู่บ้านแล้วค่ะเฮ้ยมีโกเลมด้วย อย่างอุ้ยแบบเจอชื่อใคร เจอชื่อใครสักคนหนึ่งอะค่ะ นี่แบบเจอหมู่บ้าน
นอนด้วย
ไม่สิโหดิฉันเจอหมู่บ้านแล้วนะคะเราจะไปเลือกหลังบ้านกันดีกว่า อุ้ยอินดีแล้วสิโอ้โหบ้านนี้ดีกว่าบ้านนี้ดีนะ
ไม่มีฮะไม่เป็นไร
อ้าวโฆษณาจะมาอะไรตอนนี้เนี่ยโอ้ย ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราจะค่อยข้ามค่ะไม่ต้องข้ามแบบโอเค ไหนจะมาฉันจองห้องนี้แหละค่ะโอ้โหมีขนมปังกับแอปเปิลด้วย
ผมว่าผมจะสร้างบ้านครับ
Where is Blacksmith
ขนม พวก เนี่ยทุกคนฉันน่ะเจอไม่ใช่สิเยลโลสโตนกับ คุณแบ็คนะคะแต่ว่าฉันขอเรียกคุณว่าแบ็คนะคะ
เอ้ย เหมือนคนพี่บอยเขาบิ๊กบอยเขาจะเจอปั๊ม
มันอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านเลยครับ
แบบ เผ็ดแผลชุย
เย้ผมว่ามันต้องอยู่หมู่บ้านแน่เลย
เพราะฉะนั้นอุ้ยเอเมอรัลใคร
คุณครับผมว่าเรา
ผมเจอเอเลมเออะไรวะเอเลมอของ
เอเมรัล
เอเมรัลของใครฮะ บางคนซึ่งผมก็จะขโมยเอาไปแลกกับคนในหมู่บ้านเพื่อเอาไปปกป้อง
คุณ
ประชาชนทั้งหลาย
ผมว่า
อุ้ยสามมันพอดีเลย
คุณครับ ตอนนี้ผมว่าพวกเราพยายามอย่าไปอยู่ใกล้มันดีกว่านะฮะ
เอ้เราไปหาข่องแลกในหมู่บ้านดีกว่าฮะ
นี ทุกคน หิวกันไหมเราฉันเอาอันนี้ให้
ถ้ามีไอวิลเลเจอร์นะ มา
เนื้อหมู
หิวไม่หิวเลย
คุณครับถ้าเราเก่งๆเราไปบุก
ไม่มีใครมีอาชีพเลยเหรอฟ้า
คุณครับถ้าเราเก่งๆพวกเราไป
หรือว่ามันไม่มีอาชีพ
คุณครับถ้าเราเก่งๆเราไปบุกป้อมโจรกันไหม
อ๋อมันจะมี
เฮ้ยฉันเจอบ้านนี้ด้วย
ก่อนที่จะไปบุกเขาดูก่อนนะว่าเรามีอาวุธหรือเปล่า
ไม่มีครับผมมีแต่เตียงเนี่ย
แล้วจะอะไรไปสู้เขาครับถ้าไม่มีเนี่ย
ผมมีแต่รองเท้าหนังช่วยโลกได้
ฉันจองบ้านได้แล้วนะคะ
ใครเนี่ย
เพื่อคุณขโมยบ้านวิลเลจเจอร์ผม
หนังสือใครวะ
แล้วทุกคนไปไหนกันหมดแล้วคะ
อุ้ย ผมเจอหมาป่า2 ตัวเลยผมก็จะมาเลี้ยงสักหน่อย
แล้วทุกคนมันอยู่ไหนกันเหรอคะ
ใช้คำว่ามันกับพวกผมเลยผมไม่ใช่สัตว์ อันนี้
โอ้ยคุณแบ๊กเธอพูดอะไรอ่ะพูดไม่พอนะคำหยาบนะ
ผมพูดสัตว์ฮะไม่ใช่ไอนั่นแหละฮะ
สัตว์ที่แบบมันมีชีวิตนะฮะ
เนี่ยวัวหมาหมูหมากาไก่ ปลาแมวน้ำปลาพยูน
มีปลาแมวด้วย
โอ้ยเลื่อนรถไป3ดวงเลยอ่ะ
คุณขายอะไรอ่ะคุณมีเจอ
ไอ้แมงมุมอ้าว
ใครขายอาวุธบ้างกูอยากเจอคนขายอาวุธจังเลย
คุณจะวิ่งเข้าไปทำไมคุณยังไม่ได้ตัดไม้คุณยังไม่ตัดเลยคุณวิ่งเข้าไปแล้วคุณก็ตายสิ
No ถ้าตายผมไม่สงสัย
ช่วยจะดู
สวัสดีครับคุณอาชีพ farmer ใช่ไหมฮะนัก
ไม่เอานะไม่เอานะ
farmer นักธุรกิจแฮ่
ไปก็ได้คือดิฉันเลย
ผมพยายามที่จะไม่บุกป้อม
farmer คือ
ต้องเดิน
โจรนะฮะเราเจออันนี้เป็นครั้งแรกของเราเลยที่เราเจอป้อมโจร
โอเคปิ้งกันไปเลย On the what
คุณแล้วโชคร้ายโชคดีเนี่ยมันอยู่ใกล้ๆวิลเลจเจอร์เลยเนี่ย
ฉัน เจอแมงมุม โอ๊ยใคร
มี iron golem ด้วยเราควร
ก็ได้ช่วยค่ะ
สังหารมันดีไหม
เราว่าเก็บไว้ก่อนดีกว่า
โอเค
นะฮะ
ไม่แต่ผมว่าเราควรสังหารมันเลย สู้กัน
โอ๊
แต่ก่อน
คุณ
ย
อื่นนะ
ต่อบล็อก 3บล็อกก่อนนะ
ทำไมฉันต้องเป็นคนนี้
จะผมเลอะ
2บล็อกไม่ไหวโดนตบที่ร่วง
โต๊ะ Yellow Stone กับ
เกมมือถือโปเกมอน 3D มาแล้ว
ชื่อใครไม่รู้ฉันก็ลง
เนี่ยเราควรไม่เก็บมันนะผมเก็บมันไว้เดี๋ยวมันจะ มาเผลอค่ะเดี๋ยวเราเผลอไปตีมันนะเพราะฉะนั้น
คุณผมได้บ้านบิ คุณผมได้บ้านวิลเลเจอร์แล้วบ้านไหน ผมขโมยบ้านวิลเลเจอร์แล้ว yes แล้วพวกแกก็ออกไปได้แล้วที่บ้านค่ะ
<laughs> ไอ้นี่มันเหี้ยมโหดแต่ผมก็เหี้ยมโหดผมก็กำลังจะเหี้ยมโหดแล้วมา ได้บอกต่อบล็อก3บล็อกไงโดนหลอกซะแล้ว
ขุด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 
ไม่นะ
ผมขุดบล็อกผม
คุณไม่ได้จะช่วยผมเลยเร็ว
อะไรผม
ไอ้นี่มันจะไล่กระทืบหน้าผมอยู่
เราจะฆ่ามันอยู่กัน3 คน
ก่อนอื่นช่วยตามหาฉันก่อนนะคะก่อนที่จะสร้างบ้านนะ
ประเด็นคือมันตก โอ้มันฉลาดมาก ฉลาดดีนี่ลองอย่างนั้นอ่ะ
ใช่แล้วผมเคยโดนตีแป้ผมว่าผมก็อยู่ดีอยู่ดีมันกระโดดขึ้นไปบ้านหลังคาผมนี่ไงไม่รู้อะ
ต้องยอมตายนะ
คุณมันตามขึ้นไปแล้ว
เชี่ย
คุณมากระโดดสองแสงนี่
ใครก็ได้รีบเตะฆ่ามันที
คุณเร็วคุณ
โอ๊ยตายแล้วอะค่ะ
ใครก็ได้รีบ
มันลงมาเลยคุณเร็ว
เอ๊
คุณมาแล้วคุณ
ถ้าเราพามันไปตีป้อมโจรล่ะ
นั่นดิมันก็ตายดิคุณ
ปล่อยให้มันตายไป
มันไร้ประโยชน์สุดท้ายมันก็ตายที่อยู่ดีค่ะ
โอ้ยเมื่อกี้เราตายแล้วนะคะ
เฮ้ยป้อมโจรเจอของไปดูดีกว่า
เออใช่ป้อมโจรอาจจะมีขวาน
กูแต่ถ้าเราฆ่าไปตัว
เหล็กสักอันก็ได้นะ
กูแต่ถ้าเราตีตัวที่มันมีธงมาทั้งแก๊งเลยเนี่ย
ก็ปล่อยให้หมู่บ้านมันพังไป
แล้วเราก็วิ่งหนีเพจออกมา
คุณแบ็คคะคุณเป็นอะไรกับเธอมากคุณเป็นอะไรกับฉันบ้างคะ ฉันเหมือนจะรำคาญ
Help me please
อ๋อโฆษณาก็จะมาในตอนนี้นี่
คุณ ด้านล่างไม่มี ไอ้
เออ
คุณตายเพราะโดนฆ่าใช่ไหม
ไอ iron golem
ไอออนโกเอ็ม
ถึงมัน ใช่มันไม่ใช่ iron golem มันคือ iron โกเรล
โอเอล
เฮ้ยใกล้จะมืดแล้วค่ะ
ใช่มันคือ iron golem นะฮะ
โอ้โหพึ่งรอบบ้านเลยนี่ตัดไม้เลยตัดไม้ตัดไม้
ไม่เป็นดีค่ะคุณแบ็ค
ตอนนี้ผมตัดไม้ไป
ช่วยด้วย
โกเลมเหรอ คุณผมเจอบ้านใหม่แล้ว ผมจะตัดไม้ในอนาคตจะได้สร้างบ้านใหม่ แต่ตอนนี้เราต้องเพ่นก่อน ผมจะเอาเตียงเนี้ยไปฟาดหน้าคุณ
คุณคะ
จะหมดแล้วจะหมดแล้วเอาแล้ววิ่ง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 ตายโกเลม ผมเห็นของคุณด้วยคุณข้างโกเลมเลย
เราเห็นมันเป็นเพื่อนแต่มันน่าจะเห็นเราเป็น เอาล่ะได้เวลาไปตีป้อมโจรและถึงแม้ผมจะตายไปแล้วไม่มีของอะไรเลยก็ตาม
ของผมหายหมดเลย
เออใช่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 
ผิดเบลจะทำให้
เอาไงดีฮะ
ทำให้พวกคุณเสีย
มันเข้าไปไม่ได้อะเนี่ย จะเข้าไปผมก็จะโดนตืบเนี่ย ได้ผมไปยังไงวะ
แล้วผมเอาอานมา
เพื่อไม่ได้สนศักดิ์ศรี สู้แบบวิถีลูกผู้ชาย บวกกับมันก็เอะ
คุณแตกใช่ไหม
คุณแต่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ฮะจะไปเหลือซากเลยฮะดาบไม้เจอหน้าไม้
จำดินก่อนไป
เอาล่ะครับ
เดี๋ยวพี่หนูบอกแล้วให้ขุดดินมาเยอะๆทำไมไม่ขุดดินมาเยอะๆเอามา
เราต้องสู้แบบวิถีลูกผู้ชาย
ก็คือวิ่ง
ไม่สู้มัน
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โคตรไม่ยุติธรรมอะ อะไรวะหน้าไม้เจอดาบไม้อย่างนี้ก็รู้ผลละ
ช่วยด้วยหนูจะตายแล้ว
ผมว่าผมไม่ได้กากไปเองหรอกนะ หน้าไม้เจอดาบไม้
พี่บูมันวิ่งตามมามันวิ่งตามมา
ถ้าเป็นดาบหินอันนี้พอว่าหน่อย
พี่บูมันตามหนูมาช่วยด้วยมันตามมาติดๆเลย
นะฮะ
ไปด้วย
ตอนแรกกะว่าจะมาเล่นดีๆ อ่ะ
ต้อง
มาขโมยของป้อมโจรดีกว่า ไหนๆแล้วก็เจอทางเข้าแล้วนะ เชียแม่ง เฮ้
เออ ไม่มีใครช่วยเลยไม่น่าวิ่งแท้งเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไม่น่าวิ่งไม่น่าไปไม่น่าไปป้อมโจรเลยน่าให้ที่ข้าปกติอะ
มาเราต้องไปจัดการมันมันเป็นคนไม่ดี
ใช่ใช่แล้ว เดี๋ยวใช่แล้วข้าก็จะตีตัวถือธงให้มันตาย เสร็จแล้วข้าก็จะลอยไอ้พวกมันถือหน้าไม้ทุกตัวในแมปมา
เออข้ามไปตอนเข้าได้เลยแล้วกันนะ
ข้าไม่ไหวแล้วมัน
โอเคฮะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนที่นี่อย่าลืมไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ